ประธาน กกต.ลงพื้นที่ตรวจความพร้อมการเลือกตั้งอบจ.จังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดลำพูน วันที่ 30 มกราคม 2568 นายอิทธิพร บุญประคองประธานกรรมการการเลือกตั้งพร้อมด้วยคณะ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและติดตามการเตรียมความพร้อมในการจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด และการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด จังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดลำพูน โดยในการประชุมกับผู้บริหารจังหวัดทั้งสองจังหวัดนั้น ประธานกรรมการการเลือกตั้งได้เน้นย้ำให้ทุกภาคส่วน ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความตั้งใจ และอยู่ภายใต้กฎหมาย พร้อมสั่งการให้ดำเนินการเชิงรุก โดยบูรณาการความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายเช่น ดีเจประชาธิปไตย ศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยตำบล และชุดเคลื่อนที่เร็ว เพื่อตรวจสอบป้องปราม และหาข่าวเกี่ยวกับการกระทำความผิดในการเลือกตั้ง ประธาน กกต.ยังขอให้ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ขยายองค์ความรู้ให้ประชาชนเข้าใจ เกี่ยวกับการคุ้มครองพยาน การกันพยาน และเงินรางวัลนำจับผู้แจ้งเบาะแส ตามระเบียบ เพื่อสร้างความมั่นใจให้ประชาชนในการมีส่วนร่วม ป้องกันการทุจริตเลือกตั้ง นอกจากนี้ประธาน กกต.ยังสนับสนุนให้ประชาชน ใช้แอปพลิเคชัน Smart Vote เพื่อตรวจสอบหน่วยเลือกตั้ง ดูข้อมูลผู้สมัคร และเข้าถึงข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับการเลือกตั้ง พร้อมกำชับให้ทุกหน่วยงานอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนอย่างเต็มที่ เลือกตั้งอบจ. 1 กุมภาพันธ์ 2568 เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา หนึ่งเสียงของคุณมีพลัง สร้างอนาคตท้องถิ่นไปด้วยกัน สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่สายด่วน กกต. 1444
หนึ่ง สอง สาม
ฉีกบัตร ทำลายบัตรเลือกตั้ง มีความผิด โทษถึงติดคุก ห้ามขาย จำหน่ายจ่ายแจก หรือจัดเลี้ยงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิด ตั้งแต่ 6 โมงเย็นของวันที่ 31 มกราคม 2568 จนถึง 6 โมงเย็นของวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 ฝ่าฝืนทำ มีความผิดติดคุก รับเงินซื้อเสียง มีความผิด โทษถึงติดคุก แจกเงินซื้อเสียง มีความผิด โทษถึงติดคุก